สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับเครื่อง L220 นะครับตัวนี้เป็นเครื่องที่ลูกค้านะครับส่งมาให้เช็คจากต่างจังหวัดนะครับผม ตัวนี้นะครับลูกค้าแจ้งมาว่านะครับล้างหัวพิมพ์นะครับผมก็คือใช้ syringe นะครับผมอัดน้ำยาลงตรงหัวพิมพ์นะครับเนี่ย syringe แบบนี้ครับอัดน้ำยาลงตรงหัวพิมพ์นะครับแล้วนะครับผมปั๊มมันไม่ดูดน้ำยาทิ้งนะครับหรือไม่ดูดหมึกนะครับผมลูกค้าสันนิษฐานว่าเป็นที่ชุดปั๊มเสียนะครับผมก็เลยบอกว่าให้ส่งมาให้เช็คก่อนว่าเป็นที่ตัวไหนเนาะเบื้องต้นเดี๋ยวผมจะยังไม่เปิดเครื่องนะครับเพราะว่าตอนลูกค้าอัดเนี่ยหรือเพื่อนๆอัดลงไปเนี่ยเราไม่รู้ว่าตรงสายแพหรือหัวพิมพ์มันมีปัญหาหรือเปล่าผมจะยังไม่เปิดเครื่องเช็คนะครับเพราะว่าถ้ามันชื้นหรือเวลาอัดหัวลงไปนะครับ เวลาเราอัดหัวพิมพ์ลงไปนะครับผมแล้วน้ำยานะครับมันไหลลงตามช่องด้านข้างนะครับมันอาจจะไปไหลลง ใส่หัวพิมพ์แล้วหัวพิมพ์มันชื้นเดี๋ยวมันจะช็อตนะครับผมก็เลยจะต้องแกะเครื่องดูก่อนนะครับผม เบื้องต้นผมก็จะถอดสแกนเนอร์ออกก่อนนะครับผม จะมีน็อตนะครับเพราะว่าเราต้องแกะดูก่อนนะครับผม ถอดสแกนเนอร์ถอดสายแพออกนะครับผม จากนั้นผมก็จะถอดนะครับตัวฝาครอบตรงนี้ออกนะครับผม จากนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะขยับตลับออกมาก่อนนะครับผม นะฮะเดี๋ยวผมจะเช็คดูปั๊มก่อนนะครับว่าปั๊มมีปัญหาหรือเปล่านะครับโดยนะครับ งัดตรงนี้ข้ามนะครับ งัดข้ามตรงนี้มานะครับ งัดข้ามมาเฉยๆนะครับมันจะมองเห็นตัวสายนะสายน้ำหมึกนะครับผม นี่ฮะ เราจะมองเห็นสายน้ำหมึกแบบนี้นะครับผมเนี่ยเราก็คีบขึ้นมานะครับผมแบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะใช้สลิงดูดดูนะครับว่าตัวปั๊มนะครับมันตันหรือเปล่าหรือมันมีปัญหาหรือเปล่านะครับปกติปั๊มเนี่ยถ้าฟองน้ำไม่เสียนะครับโอกาสเสียยากมากนะครับเดี๋ยวผมจะเอาน้ำยานะครับฉีดให้มันท่วมตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยฉีดให้มันท่วมตรงนี้นะฮะจากนั้นนะผมจะใช้สลิงดูดดูนะครับดูที่สายนะครับว่ามันดูดหมึกมาหรือเปล่านะครับถ้ามันดูดน้ำยามาได้หรือหมึกมาได้นะครับแสดงว่าตัวปั๊มมันไม่ได้เสียนะครับผม เห็นไหมครับ นี่ อย่างเงี้ยปั๊มใช้ได้นะครับปั๊มใช้ได้คราวนี้ผมจะมาถอดดูตัว หัวพิมพ์ของลูกค้านะครับว่าตอนลูกค้าดันหัวพิมพ์อ่ะ มันจะเป็น มันจะมีปัญหาตรงไหนหรือเปล่านะครับผมเบื้องต้นเราก็จะถอดก่อนนะครับผม ถอดฝาครอบออกก่อนนะครับ ทุกขั้นตอนนะครับต้องระมัดระวังนะครับยิ่งถ้าเป็นหัวพิมพ์ถ้าไม่ชำนาญพอก็ส่งให้ช่างจัดการให้นะครับเพราะถ้าทำเองเนี่ยหัวพิมพ์ราคาสูงนะครับถ้ามันเสียมามันจะไม่คุ้มนะครับผมจากนั้นนะฮะเราก็ดันมันจะมีเดือยนะครับผมตรงนี้นะครับ เนี่ย เราดันตรงนี้ครับมันจะเด้งขึ้นมานะครับผม นี่นะครับตอนที่ลูกค้าดันน้ำหมึกลงไปนะครับผมตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะลองดันน้ำหมึกดูนะครับการที่ผมจะดันน้ำหมึกเข้าไปในเครื่องนะครับเดี๋ยวผมจะถอด ตัวฝานี้ออกก่อนนะครับ ตัวนี้นะ น็อตนะครับผมถอดออกก่อนนะ นี่นะครับจากนั้นเดี๋ยวผมจะขยับตรงนี้ไปไว้ด้านข้างนะครับผม แล้วก็ยกตัวนี้ขึ้นก่อนนะครับ ถอดออกก่อนนะฮะ จากนั้นก็จะใช้ทิชชู่นะครับรองเข้าไปนะครับ ลองไว้ตรงนี้หน่อยนะครับเพื่อเวลาเราดันน้ำหมึกนะครับน้ำหมึกจะไหลจะได้ไหลโดน ตัว ทิชชู่นะครับผม ส่วนหัวพิมพ์เดี๋ยวผมจะเทสให้ลูกค้านะครับว่าทำไม ตัวปั๊มมันถึงไม่ดูดหมึกนะครับการล้างหัวพิมพ์มันมีอยู่2แบบนะครับถ้าเราดันแรงมากนะครับหัวมันจะมีปัญหานะครับผม ผมจะลองดันดูนะครับ นี่นะครับ เนี่ย ผมจะดันลงไปนะครับ ดันเบาๆผมคิดว่าผมเจอสาเหตุแล้วนะครับ สาเหตุที่ทำไมตัวปั๊มมันไม่ดูดน้ำหมึกนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับสังเกตตรงนี้นะครับ ตรงหัวนี้นะผมเปิดแฟลชก่อนมองเห็นไหมตรงหัวนี้ครับเวลาผมดันน้ำหมึกเบาๆนะครับผม เพื่อนๆเห็นน้ำหมึกมันซึมออกมาจากหัวอื่นไหมครับ นี่ครับ มันซึมออกมาจากหัวอื่นนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่านะครับหัวมันจะทะลุนะครับตอนลูกค้าดันนะครับพอดันแรงมากนะครับน้ำยาหรือน้ำอุ่นที่เราใช้ดันนะมันทะลุออกมานะครับมันทำให้ตัวปั๊มมันไม่ดูดน้ำหมึกนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองแกะหัวพิมพ์ออกมาดูก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะแกะหัวพิมพ์ออกมาดูก่อนนะครับผม เราจะให้ดูนะครับ สาเหตุที่มันมีปัญหานะ เวลาดันถ้ามันตึงมือมากเราอย่าไปฝืนมันนะครับเดี๋ยวหัวมันจะทะลุนะครับผม จากนั้นผมจะเอา ตัวนี้คีบขึ้นนะครับอย่าไปหยิบตรงหัวพิมพ์ตรงนี้มันนะครับเดี๋ยวหัวมันหักนะ เราก็คีบ ด้านข้างก็ยกขึ้นเพื่อนๆสังเกตไหมครับ พอเราดันไปเนี่ยสายแพรมันชื้นแล้วมันหลุดนะฮะเนี่ยสายแพรหลุดนะครับผม เนี่ยสายแพรมันหลุดด้วยนะครับผม นะครับ เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะครับว่า มันเป็นแบบไหนนะเดี๋ยวผมจะดันให้ดูนะครับผมจะใช้ตัว อันนี้แล้วกันจะได้มองเห็น นี่นะครับ ปกติเนี่ยน้ำหมึกมันต้องไหลออกตรงหัวพิมพ์ข้างล่างนี้นะครับผม แต่เพื่อนดันเห็นไหมครับผมมันไหลออกก็จริงแต่มันเป็นหยดออกด้านข้างด้วยเห็นไหมครับมันซึมออกหากันหมดเลยเห็นไหมฮะ นี่ฮะ นี่ฮะมันไหลออกเห็นไหมฮะเนี่ย เห็นไหมพอมันทะลุเนี่ยมันไหลมาตามสายแพเลยครับเห็นไหม ครับ มันไหลลงมาตามสายแพเลยนะครับผม ตัวนี้นะ อาการนี้นะครับผมแจ้งลูกค้าไปแล้วนะครับ ว่าหัวพิมพ์มันทะลุนะครับปั๊มมันไม่ได้เสียนะครับ ลูกค้าก็เลยบอกว่านะครับผมให้นะครับผมให้เราเปลี่ยนตัวสายแพไปให้นะครับ ส่วนหัวพิมพ์เนี่ยผมก็บอกว่าให้ลูกค้าลองหาเปลี่ยนเองดูนะครับผมเพราะว่าถ้าเป็นหัวเบิกศูนย์นะครับราคามันแพงนะครับหัวมัน 2,000 กว่าบาทนะครับถ้าลูกค้าหาหัวมือสองหรือหัวที่มันสามารถใช้งานได้นะครับ มันก็ไม่แพงมากนะครับ ตรงนี้นะครับผมเปลี่ยนให้ลูกค้าเนี่ยผมจะไม่ต่อนะครับผมสายแพเข้าหัวพิมพ์ให้ลูกค้านะครับ เพราะว่าหัวพิมพ์ตัวนี้มันเสียนะครับผมจากการเช็คของเราแล้วคือมันใช้งานไม่ได้นะครับผมแล้วก็สายแพเนี่ยนะครับผมจะเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่นะครับเพราะสายแพเนี่ย นะฮะตัวสายแพนะครับผมตัว พินนะครับมันหลุดนะครับผมเดี๋ยวเอาลูกค้าเอาไปใช้เองหรือเอาไปใส่เองนะครับมันอาจจะมีปัญหาได้นะครับผมก็เลยจะทำการเปลี่ยนให้นะครับผม อันนี้คือสายแพใหม่เบิกศูนย์นะครับผม อันนี้350 บาทนะครับผม นะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวสายแพหัวพิมพ์ให้ลูกค้านะครับเพราะลูกค้าแจ้งมานะครับผม ตรงนี้ผมโทรคุยกับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับผม ที่แรกลูกค้าจะซื้อปั๊มไปเปลี่ยนเองนะครับผมก็เลยบอกว่าให้ลอง ส่งเครื่องมาเช็คดูก่อนนะครับส่วนมากปั๊มมันไม่ค่อยเสียนะครับผม เดี๋ยวผมจะถอดออกก่อนนะครับเวลาถอดระวังสายเส้นนี้หลุดนะครับค่อยๆทำนะครับเนี่ยสายเส้นนี้ต้องระวังนะครับผม จากนั้นก็งัดตรงนี้เบาๆนะครับมันจะเป็นเขี้ยวแล้วก็ใช้มือดันนะครับผมมันก็จะหลุดออกมานะครับ นี่นะ นี่ครับ แล้วก็ถอดออกนะครับผม นี่ อันนี้เราก็จะเอาออกนะครับผมสังเกตไหมครับมันหักนะครับมันยับหมดแล้วนะครับเห็นไหมสายมันหลุดหมดแล้วนะครับผม เราก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับตาม ที่ลูกค้าแจ้งมานะครับผม หัวพิมพ์นะครับถ้าลูกค้าไม่ชำนาญนะครับผมก็ไม่แนะนำนะครับให้ทำเองนะครับผมเพราะว่ามันก็มีความเสี่ยงในเรื่องของ หัวพิมพ์ช็อตหัวพิมพ์ไหม้หรือแม้กระทั่งหัวพิมพ์เสียได้นะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวเราก็จะใส่หัวพิมพ์คืนนะครับผมใส่สายแพหัวพิมพ์คืนนะครับ เปลี่ยนให้ลูกค้าไปนะครับผม จะมีรอยพับอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะ นี่ เดี๋ยวก็ดูนะครับให้มันลงล็อกนะครับผมแบบนี้นะเห็นไหม นี่ครับ จัดสายให้ดีนะครับผม ระวัง อย่าเอาของคมไปเกี่ยวมันนะครับผมเดี๋ยวมันจะขาดเดี๋ยวมันจะหักนะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับผมเราก็จะใช้ ถ้ากาวมันเหลืออยู่ก็เอากาวของมันนะครับถ้ากาวตรงนี้มันแห้งเราใช้กาวสองหน้าเราแปะได้นะครับผม แปะให้มันอยู่ลักษณะเดิมนะครับผม แบบนี้นะครับระวังเส้นนี้หลุดนะเพื่อนๆนะเส้นนี้นะ เนี่ยระวังเส้นนี้หลุดนะครับผมแล้วผมก็จะใส่คืนนะครับผม ตรงนี้ก็จะส่งคืนลูกค้านะครับผมเพราะลูกค้าก็ผมแจ้งลูกค้าไปแล้วถ้าหัวพิมพ์มันแพงมากนะครับลูกค้าก็สามารถหาใส่เองได้นะครับในเรื่องของหัวพิมพ์นะครับผม นี่นะครับ นี่นะฮะ มันก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับผม ก่อนอื่นหัวพิมพ์นะครับผมจะใช้หัวของผมเทสให้ลูกค้าก่อนนะครับคือหัวนี้นะครับว่า ปั๊มมันเสียจริงไหมหรือว่าปั๊มมันมีปัญหาหรือเปล่านะครับผม นะครับเวลาใส่หัวพิมพ์นะครับผม นี่นะครับ อันนี้จะเป็นหัวของผมเองนะครับผม ส่วนตรงนี้มันหลุดก็ใช้กาวสองหน้าแปะนะครับผม ตัวนี้มันไม่ใช่ปัญหานะครับไอ้สายเล็กๆนี่นะไม่ใช่ปัญหานะครับ เดี๋ยวผมจะยังไม่ใส่น็อตนะเพราะว่าผมจะแค่เช็คเฉยๆนะครับผม ตรงนี้ผมเดี๋ยวผมจะลองปิดไปก่อนนะครับ เวลาเราพับลงไปแล้วสังเกตสายนะครับผมให้มันอยู่นะครับในระนาบเดียวกันนะครับอย่าให้มันพับนะครับผมแบบนี้นะ ฮะจากนั้นผมก็จะใส่ตัวตลับเข้าไปคืนนะครับ จะดูว่านะครับ ตัว ปั๊มเนี่ยมันจะดูดหมึกหรือเปล่านะครับผม หัวของผมที่ผมใส่ test ให้ก็คือเป็นหัว test เฉยๆนะครับผม หัว test ว่า ตัวน้ำหมึกตัวปั๊มเนี่ยมันจ่ายหมึกจ่ายอะไรดีหรือเปล่านะครับผมส่วนตัวนี้เราก็ออกนะครับเพราะเอาทิชชูรองไว้นะครับผม ตัวนี้เราก็ใส่คืนได้นะครับผม ก็ใส่น็อตคืนเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องนะครับอันนี้เป็นสายหมึกทิ้งนะครับผมต่อมาข้างนอกนะครับผมแล้วรอดูนะครับว่าหลังจากที่เรา เช็คตัวปั๊มแล้วปั๊มมันจะดูดหมึกหรือเปล่าหรือหัวพิมพ์ลูกค้านะครับหรือแม้สักกระทั่งสายแพรเนี่ยมันจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับผม ที่ผมไม่เสี่ยงเอาหัวพิมพ์ลูกค้า test นะครับเพราะว่ามันเสี่ยงนะครับมีโอกาสที่จะทำให้หัวพิมพ์หรือเครื่องมันช็อตได้นะครับผมเพราะของลูกค้านะครับหัวพิมพ์มันทะลุนะ นี่นะครับผมเลยไม่เสี่ยงนะครับที่จะ test นะครับผมเพราะว่ามันทะลุเนี่ยมันทะลุหากันข้างในเนี่ยมันจะทะลุ น้ำหมึกมันก็จะไหลมาตามแผงวงจรต่างๆนะครับมันจะทำให้หัวมันช็อตได้นะผมก็เลยต้องใช้หัวของผม test นะครับผม ตอนใส่คืนผมก็จะไม่เอาสายแพรเสียบเข้าหัวพิมพ์ลูกค้าไว้นะครับจะไม่เสียบไว้จะแค่เอาใส่ไว้เฉยๆนะครับผม เห็นไหมครับคราวนี้น้ำหมึกไหลมาแล้วเห็นไหมครับผม เห็นไหมฮะตอนแรกลูกค้าแจ้งมานะครับบอกว่าตัวปั๊มมันไม่ดูดหมึกนะครับที่มันไม่ดูดหมึกเพราะหัวพิมพ์ของลูกค้ามันทะลุนะครับ นะฮะ เห็นไหมครับนี่คราวนี้เห็นไหมฮะ น้ำหมึกมันก็ดูดมาปกตินะครับผม แล้วก่อนจะส่งนะครับผมจะ test หัวผมก่อนให้ลูกค้าดูก่อนนะครับว่าเครื่องปริ้นลูกค้ามันไม่มีอาการ error หรือไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม ครับผมหลังจากนั้นนะฮะเดี๋ยวผมจะลอง print test ดูนะครับว่าหัวมันจะใช้ได้หรือเปล่าหรือว่าหัวของผมเนี่ยมันใช้ได้นะครับผมแต่เราต้อง print test ดูก่อนนะครับว่า หัวพิมพ์เนี่ยมันจะปริ้นออกมาหรือเปล่าถ้าปริ้นแล้วออกมากระดาษเปล่าๆนะครับเมมบอร์ดลูกค้ามีโอกาสช็อตนะครับก็คือตัวฟิวส์ F1 อาจจะขาดนะครับผม เบื้องต้นก็ต้อง test ดูก่อนนะครับผมอันนี้คือหัวของลูกค้านะผมไม่ใส่กลับนะครับเพราะหัวลูกค้าเนี่ยมันทะลุเดี๋ยวใส่กลับบอร์ดมีโอกาสช็อตแล้วเปิดไม่ติดนะครับเดี๋ยวผมจะ print test ออกมาดูก่อนนะครับว่า มันจะมีสีติดออกมาหรือเปล่านะครับผม พอเราปริ้นออกมานะครับผมออกมาเป็นกระดาษเปล่านะครับ พอออกมาเป็นกระดาษเปล่านะครับผมตรงนี้นะครับบอร์ดมีโอกาสที่จะช็อตสูงนะครับผมตัวควบคุมการพิมพ์นะครับตัว F1 จะช็อตนะครับเดี๋ยวผมจะปิดเครื่องแล้วก็ถอดเมมบอร์ดออกมาซ่อมให้ลูกค้าดูเบื้องต้นนะครับผมว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับผม อันนี้หัวลูกค้านะครับผม นี่จำโค้ดไว้นะครับ นี่โค้ดลูกค้านะ จะปิดเครื่องก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะถอดบอร์ดออกมานะครับ ส่วนมากบอร์ดเครื่องปริ้นมัน ไม่ค่อยมีใครซ่อมกันนะฮะส่วนมากก็จะเปลี่ยนกันเนาะเดี๋ยวตอนนี้ผมจะแก้ไขให้ลูกค้าไปดูนะครับว่ามัน จะใช้ได้หรือเปล่านะครับผม อาจจะเกิดจากตอนที่ลูกค้านะครับผม ล้างหัวพิมพ์นะครับแล้วหัวมันทะลุนะครับพอหัวมันทะลุปุ๊บเนี่ยครับมันทำให้ตัว บอร์ดนะครับตัวควบคุมการพิมพ์มันอาจจะช็อตได้นะครับผม ถอดบอร์ดถอดสายแพรออกมานะครับผม พวกนี้ไม่ชำนาญก็ให้ช่างนะครับจัดการให้เนาะถ้าจะลองทำเองก็ต้องยอมรับความเสี่ยงนะครับอาจจะทำให้เครื่องเปิดไม่ติดนะครับผมหรือเครื่องมันเสียได้นะครับผมถ้าจะลองทำเองก็อย่างที่ผมบอกครับผมมันก็ต้องยอมรับความเสี่ยงนะครับผม เบื้องต้นที่ผมทำให้ดูก็คือเราจะทำให้ดูว่าตรงไหนมันมีโอกาสที่จะเสียได้นะครับผม ตัวที่เสียคือฟิวส์ตัวนี้นะครับผม เนี่ยนะครับฟิวส์ F1 ตรงนี้มันช็อตนะครับผมเดี๋ยวผมจะ เปลี่ยนตัวนี้นะครับผม นะฮะบัดกรีตัวนี้ทิ้งแล้วก็จะไล่ตะกั่วทับไปเลยนะครับผม นี่นะครับ หลังจากที่ผมบัดกรีออกแล้วนะครับ ผมก็ไล้ตะกั่วนะครับ ให้มันเชื่อมกันเลยนะครับ ผม นี่นะครับ ให้มันเชื่อมติดกันเลยนะครับ ผมคราวนี้เดี๋ยวเราจะลอง ประกอบเข้าเครื่องคืนนะครับ มาดูว่าอาการปริ้นขาวจะหายไปหรือเปล่านะครับ ผม ตัวฟิวส์มันขาดนะครับ ผมเมื่อกี้เราก็ทำการเช็คแล้วก็ บัดกรีออกนะครับ ผมแล้วก็ไล้ตะกั่วทับได้เลยนะครับ ผม การประกอบเครื่องเข้าคืนก็ดูด้วยนะครับ ว่าเครื่องของเก่ามันอยู่ในลักษณะไหนนะครับ ผมพวกสายแพรพวกอะไรต่างๆนะครับ ส่วนมากนะครับ ผมมันก็จะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ หรือว่าสำหรับ user ที่ใช้งานเองนะครับ ผมบางทีเราประกอบเข้าไปแล้วเครื่องมัน error นะครับ ทำงานผิดจังหวะนะครับผม ก็ดูนะครับว่ามันจะ ใช้ได้หรือเปล่านะครับผมอาการปริ้นขาวนะ ส่วนมากก็จะเจอบ่อยนะครับ อาการนี้นะอาการที่ลูกค้าแบบล้างหัวพิมพ์เองนะครับ บางทีหัวพิมพ์มันชื้นมันช็อตเราทำให้เครื่องมันปริ้นขาวฟิวส์มันขาดได้นะครับผม ผมจะเสียบเครื่องนะครับ ผมแล้วเปิดเครื่องดูนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าทำไม่ดีนะครับ ผมบัดกรีไม่ดีหรือ ไม่ระมัดระวังนะครับ มีโอกาสทำให้เครื่องเปิดไม่ติดได้นะครับ ผมทำให้เครื่องช็อตได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาปริ้นดูนะครับ ว่าอาการที่ปริ้นขาวมันจะหายไปหรือเปล่านะครับผม ครับหลังจากที่เราซ่อมบอร์ดไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาปริ้นดูไปพร้อมกันนะครับว่าอาการปริ้นขาวมันจะหายไปหรือเปล่านะครับก็คืออาการที่ปริ้นแล้วหัวพิมพ์ไม่ออกนะครับผม นะฮะเดี๋ยวเราจะปริ้น test ดูนะครับผมว่าหัวพิมพ์มันจะออกหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวทดสอบการพิมพ์เลยนะครับผมจะได้รู้ว่า ตัวที่เราซ่อมไปนะครับผมอาการมันจะหายไหมนะครับผมอันนี้เป็นหัวพิมพ์ผมเองนะส่วนหัวพิมพ์ลูกค้านะก็อยู่ตรงนี้นะครับผม นะครับผม เห็นไหมครับ หัวพิมพ์ออกนะครับผมอันนี้หัวผมเองนะผมเอาไว้ test เฉยๆหัวพิมพ์มันไม่ค่อยดีแหละแต่เอามา test ให้ลูกค้าเฉยๆเพราะว่าถ้าเอาหัวลูกค้า test ผมกลัวเครื่องจะเปิดไม่ติดนะครับเพราะหัวมันทะลุมันช็อตนะครับผมมันเลยทำให้บอร์ดมีปัญหาด้วยเดี๋ยวผมจะลองปริ้นตัวหนังสือดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสั่งพิมพ์ตัวหนังสือดูนะครับผม นี่ครับอาการนี้เครื่องก็ใช้งานได้ปกตินะครับเห็นไหมครับผมก็ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะประกอบเครื่องคืนให้ลูกค้านะครับส่วนหัวพิมพ์เนี่ยผมจะไม่ต่อสายแพรให้ก็คือให้ลูกค้าไปซื้อหัวพิมพ์เปลี่ยนเองนะครับผมเพราะว่าบางทีหัวศูนย์ที่ร้านเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแพงถ้าลูกค้าหาหัวมือสองได้มันก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับผมส่วนสายแพรแล้วก็ตัวบอร์ดนะครับผมสายแพรใน350นะครับผมส่วนบอร์ดเนี่ย ตรงนี้อาการนี้ก็ เป็น user ของที่ร้านนะครับทางร้านก็ซ่อมให้ฟรีแล้วกันตัวบอร์ดเนาะไม่ได้มีค่าใช้จ่ายนะครับผมแต่ไม่ใช่ว่าผมจะซ่อมให้ฟรีทุกคนนะครับเพราะว่าตรงนี้มันก็แล้วแต่อาการนะครับบางทีมันไม่หนักมากก็ไม่อยากจะเก็บค่าใช้จ่ายนะครับผมในตรงนี้นะอาการปิ้นขาวตรงนี้นะครับปั๊มไม่ได้เสียนะครับที่ลูกค้าจะเปลี่ยนปั๊มตรงนี้คือปั๊มมันไม่ได้เสียนะครับผมก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนหลักๆก็คือที่ผมเปลี่ยนให้ลูกค้าไปก็คือสายแพรหัวพิมพ์นะครับผม เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวผมจะทำการประกอบเครื่องคืนก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะถอดอุปกรณ์ออกก่อนนะครับผม ปิดเครื่องนะครับแล้วก็ถอดปลั๊กออกนะครับผม เราจะประกอบเครื่องคืนลูกค้านะครับก็เดี๋ยวจะจัดส่งคืนลูกค้านะครับผม นะ ไอตัวนี้ปั๊มมันไม่ได้เสียเดี๋ยวผมจะเสียบตัวปั๊มลงคืนนะครับผม ตัวบอร์ดตรงนี้เราไม่ได้รับประกันนะครับผมเพราะว่าตรงนี้นะครับเราซ่อมให้ฟรีนะครับผมเพราะว่าไม่งั้นลูกค้าก็ต้องไปเสียเงินนะครับผมเปลี่ยนบอร์ดนะครับผมในอาการปริ้นขาวนะครับผมแต่ตรงนี้เราก็ทำให้ฟรีโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับในเรื่องของบอร์ดนะครับผม ก็คิดเฉพาะค่าสายแพรอย่างเดียวนะครับเพราะลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนหัวพิมพ์ที่ร้านนะครับเพราะว่า ราคาหัวพิมพ์อาจจะราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับผมถ้าลูกค้าหา นะครับหัวพิมพ์มือสองได้หรือหัวพิมพ์ที่ถูกกว่าทางร้านได้ก็สามารถเอาไปเปลี่ยนเองได้นะครับผมไม่ได้ซีเรียสตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวทางร้านจะถอดหัวพิมพ์คืนนะครับผมเพราะเป็นหัวพิมพ์ของทางร้านนะครับผมเดี๋ยวส่วนของลูกค้านะครับเดี๋ยวผมจะ ใส่น็อตเข้าไปไว้นะครับแต่ผมจะไม่ใส่สายแพรหัวพิมพ์ไปนะเดี๋ยวหัวมันช็อตนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวผมจะถอดออกนะครับตอนลูกค้าเอาไปใส่สายแพรอย่าให้ชื้นนะครับผมตรงนี้เนาะอย่าให้ชื้นเช็ดทำความสะอาดให้ดีนะครับผม อันนี้ก็เป็นหัวของลูกค้านะครับผมเดี๋ยวผมจะใส่เครื่องคืนแต่ผมจะไม่ต่อสายแพรเข้าไปนะผมจะเอาวางไว้เฉยๆนะครับผมเพื่อป้องกันการช็อตนะครับเผื่อลูกค้าเอาไปเปิดแล้วหัวมันช็อตนะ ครับผมส่วนตัวนี้ผมก็จะเหน็บไว้ด้านข้างนะครับผม อันนี้คนก็จะปิดไว้นะครับ ก็ เพื่อนสมาชิกได้เครื่องไปก็สามารถเอาหัวพิมพ์นะครับมาเปลี่ยนได้เลยนะครับผม นี่นะครับแล้วก็เดี๋ยวน็อตผมจะใส่คืนไปให้นะครับผม อุปกรณ์ทุกตัวทางร้านส่งคืนให้หมดนะครับผมไอตัวพวกอุปกรณ์ต่างๆเนาะ เทสเครื่องแล้วเครื่องก็ใช้งานได้ปกตินะครับผม เดี๋ยวผมจะประกอบพวกนี้คืนให้นะครับผม ปั๊มก็ไม่ได้เสียนะครับที่ลูกค้าแจ้งมานะครับลูกค้ามองว่าปั๊มมันเสียปั๊มไม่ดูดหมึกนะครับผม อันนี้ก็จะใส่คืนไปนะครับผม เดี๋ยวสแกนเนอร์นะครับ ทุกตัวอะไรเช็คให้หมดแล้วนะครับผมใช้ได้ไม่มีปัญหานะครับผม โอเค เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมในการ นะครับผมเปลี่ยนนะครับผมอุปกรณ์นะครับผมในเรื่องของสายแพนะครับผม เปลี่ยนสายแพแล้วก็ซ่อมบอร์ดไปนะครับผมก็ตรงนี้ก็เตรียมจัดส่งลูกค้าคืนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ถ้ามีประโยชน์ผมฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะถ้าทำไปแล้วไม่มีใครดูก็มันก็ไม่มีกำลังใจที่จะทำนะครับผมก็คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ